กดติดตามกันหน่อย
All alive. The devil's in the detail, ain't good inside. Oh, a holy crime.
เอาละครับ นี่มีการกดเล่นแล้วผมเจอป่า3ตัวในทีมเดียวกัน คลิปนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะชนะหรือเปล่านะครับผมโอเค เปิดมา แล้วก็เหมือนจะมีโครงการคนละครึ่งกันนะครับผมเราก็เดินไป buff ที่ต้องการจะฟาร์ม โอเค แล้วเหมือนมูราดจะแย่งเราฟาร์ม แล้วก็กดอิโมจิไปทีหนึ่ง ในกรณีนี้ผมจะยกไปเล่น buff แดงเพราะว่า buff ฟ้าไงแย่งกันก็จากคนหนึ่งได้คนหนึ่งก็ไม่ได้คือเราจะเสียเวลา แล้วก็มา buff ที่เราคิดว่าเราได้ชัวร์ดีกว่า ในกรณีที่เจอเหมือนผมอะนะ โอเค แล้วก็กดอิโมจิได้รอโอเค buff แดงมาบิลโลเนี่ยเป็นตัวละครที่ฟาร์มเร็วค่อนข้างดีในระดับหนึ่งครับผมเหมาะกับการเจอ ทีมนี้คือมันสามารถแก้เกมได้ดีมาก โอเคเราก็จะฟาร์มไปไหลไป buff ต่อไป ปุ้งปุ้งปุ้งฟันไป ก็เอาก็ฟาร์มไปช่วงต้นเกมแล้วก็หาของไปนะผมพยายาม หาเล่นเคลียร์ creep เด่นอย่างนี้ให้เรารวยนะครับผม โอเคเราก็มาช่วย mage เคลียร์ creep คำก็ดีและเหมือนข้างหน้าจะมี fight เพราะผมเห็นโอมาเดินมาใกล้ๆแถวนี้ก่อนแล้วก็โซนรอโอเคเจลีน่ากระโดดใส่เลยปุ๊บปุ๊บ โอเคเรามาพอโอมา อันนี้เราไม่น่าจะไหวเราฟันก่อนเผื่อออกได้ปุ๊บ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 โอเคเราพ้นได้ เพื่อเราซ้อนทันโอเคเราก็รอดไป โอเคหลังจากที่เราดีได้เสร็จเราก็มาตี God Slayer เพื่อให้การเงินของทีมเรานำผมแนะนำว่าเวลาเล่นนะให้พยายามตีมังกร ไม่มังกรเหลืองก็ dark ให้ได้มากที่สุดเพราะว่ามันจะทำให้เงินทีมเรานำแล้วเราจะได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามมากๆ นี่เราเป็นพวกตัวบิลโลพวกตัวต้นเกมเนี่ยแนะนำให้ตีเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า damage เราจะจัด มากกว่าปกติคือเราสามารถปิดเกมได้ก่อน10 นาทีเลย และจังหวะนี้ผมเห็นเหมือนมี fight เลนกลาง จังหวะนี้เราจะซุ่มเรานะอันนี้โอมาปกติเราจะไม่เข้าไปว่าถ้าเราเข้าไปเราจะ stun เขียวจังหวะปุ๊บเข้าไป stun นิดนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค เราได้ first blood มา ในกรณีอย่างนี้คุณแนะนำให้เราเข้าจังหวะสองเพราะว่าเมื่อกี้นี้ถ้าเราเข้าไปเราก็จะโดน stun โอมา มีโอกาสที่จะโดนลีน่า poke ตายด้วยโอเค จังหวะนี้ไหมตัวหนึ่งเอลสุยังไงยังไง เล่นเชิงจะกลับไหมโอเคเขามีโดดแล้วก็ปล่อยเขาไปนะ โอเคแล้วก็ไปฟาร์มของเราต่อเออโดยอีกทีหนึ่งโอเคเราก็กลับมาฟาร์มตามภาษาเปล่าเราเออผมเห็นส่วนมากผู้ที่เล่นบิลโลเนี่ยส่วนมากนะ ถ้าเราฟาร์มต้นเกมแล้ว เขาจะเดินแบบไปบวกกันเลยแบบไม่กลับมาฟาร์มเลย ซึ่งมันจะทำให้บิลโลนั้นไม่มี damage พอที่จะปิดสกอร์ได้ ฉะนั้นถ้าเป็นผมผมแนะนำว่าให้กลับมาฟาร์มบ่อยๆ โอเคแล้วมันจะแย่งกับมูลาดอ่าฮ่ามูลาดได้ โกรธเลยโอเคแล้วก็หาเคลียร์ได้เหมือนเดิมฮะเขาได้ก็ให้เข้าไปนะครับผม เพราะว่าเราก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าใน rank เราจะเจออะไรมาโอเคได้มาฮึบปิดปุ๊บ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 โอเคแล้ว kill มาแล้วครับผมแล้วก็แก้แค้นในการล้าซะเลย โอเคเราก็จะไปเตียวกลางเออมันจะเจอสุอันนี้เราลองเชิงก่อนมี skill ไหมโอเคเราพุ่งมาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคเรากา skill ไว้แล้วเออมันจะไม่ถึงเดี๋ยวเราลองเล่นเชิงอาจจะเดียวกับได้อึ๊บกับได้พอดี โอเค เกือบตายนี่กดอิโมจิหน้าเออให้เลย โอเค แล้วก็กลับมาตี dark เหมือนเดิม อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ว่า พยายามตีมังกรให้บ่อยที่สุด ยิ่งถ้าเราไปตัวต้นเกมด้วยพยายามตีให้ได้เยอะที่สุดเลยเพราะว่ามันจะทำให้ damage ของเราปกติโอเคเอามาตีไปฮึบฮึบฮึบปึ๊บปึ๊บผ่านนี่โอเคของเรา โอเคเราก็จะไปกัน creep ล่าง มันจะเจอฟอร์เรนโอเคโอเค creep ล่างบิโร่เคลียร์ creep เร็วมากเลยนะความคิดส่วนตัวผม คือเป็นตัวที่แบบเคลียร์ wave เร็วมากเพราะพ่อก็ยีหน้าตอนใช้ skill หนึ่งในการชาร์จปรีเลยโอเค แล้วก็ฟาร์มไปโปโปเออเออโอเค เราจะไปดันเลนกัน มีใครอยู่แถวนี้ไหม โอเคดูสกอร์มันจะอยู่กลางหมดแล้วก็แยกดันได้นะแล้วก็ดันไปเลยปุ๊บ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 บางคนเล่นป่ามันเขาจะแยกดันเลนคือบางทีมันแยกดันได้ เจือถ้าไม่ใช่นะเขาคือมันก็แยกได้บางตัวเออสักจวดมันจะรู้นะ โอเคเราก็เล่นเชิงไปยิงไปแล้ว ยิงโดนใครอะยิงโดนใครอะตัวหรือเปล่าหรือเปล่านี่ก็มีจีเออให้เลยมันจะยิงรอบหนึ่งไม่โดนโอเค แต่มาเราต้องไปแล้วโอมามาเราอยู่ได้ไม่ได้เพราะเขามีตัวคำเราอยู่ไม่ได้เออเออเออ เกือบตายเออเกือบตายเกือบตายเดี๋ยวสุกยิงหรือเปล่า เห็นเดเซอร์ไว้แป๊บนึงยิงไหมอุ้ยโอเคเราได้โอเคเราโชคดีเรารอดโอเคนี่เรามาดักรอเหยื่อที่เลนกลางนะตอนนี้ wave กลางจะชนอาจจะมีสักตัวมาเดฟอร์เรนมาตอนนี้อยู่กับเพื่อนแล้วน่าจะไหวโอเคเราเปิดให้เพื่อนเลยคือปุ๊บโอ้ยไม่โดนโอเคมันโดนเราเคลียร์ creep ไปใจเย็นโอเคครับผมก็ไปปุ๊บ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 ลากมาคือฟอร์เรนน่าจะไม่มีติโอเคเราก็ได้สกอร์ไปเออแล้วเหมือนเพื่อนเราจะโดนหนีก่อน โอมาไล่หลังมาไปไหนดีโอเค เราย้อนเล่นดาวผมจะดูจังหวะว่ามันเล่นได้หรือเปล่าอันนี้ไม่น่าได้ คือมูราดลากมาด้วยเราต้องวิ่งหนีคือลองก่อนคือเพื่อได้ เออไม่ไหวแน่นอนเออพุ่งออกไปคือโอ้ยกดผิด โอเคต้องหมายว่าช็อตนี้ผมจะพลาดด้วยซึ่ง เราก็เหลือเพื่อนแค่คนเดียวแล้วน่าจะบ้านแตกแน่นอน เขาดันมาแล้วบ้านเราจะเหลือหรือเปล่า แต่ดูแล้วไงก็ไม่น่ารอดเพราะว่าฝั่งเราเนี่ยมันแย่งเงินกันแล้วก็ ไม่ค่อยสามัคคีกันว่าไม่มีตัวยืนโอเคเขาตีบ้านเราแล้วเออเออเออ เออโอ้ยรอดอยู่มันจะค้ำได้อยู่ได้หรือเปล่าฟอเรนมาลาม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 เออลามลามลามเหมือนจะไม่ไหวบ้านเราแตก โอเคคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากคือเราเจอป่าสามก็คือมันเป็นคอนเทนต์นั่นเอง พอเจอคลิปหน้า